ไหลไปอีก ไหลไปอีกอย่าหยุดแค่นี้อย่าหยุดแค่นี้ลูก โอเคคูณ5แล้ว คูณ6แล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้นึกว่าจะได้ผู้ชายอีกผู้ชายมาหน่อยผู้ชายต้องมาแล้วปะเฮ้ยไม่หน่อยดิ เฮ้ย ยังอีกผู้ชายหน่อยเฮ้ย9,000 วู้ฮู้ เอาละครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Royale แล้วผมหรือว่าเกมยิงปืนนะครับผมวันนี้เรามาทุนที่100 บาทกันเท่านั้นเองนะครับผมเนื่องจากทุนสายทุนน้อยนะผมวันนี้มาสุดทุนน้อยแล้วก็ จะเข้าแบบว่า feature หมุนฟรีด้วยเอาง่ายๆเข้า feature วายแหละเดี๋ยวจะเข้า feature ของมาเลยเดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับผม อ่ะตารางการจ่ายของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาง่ายเลยวันนี้เราจะมากระสูตรเข้า free spin นะครับผมให้เข้า scatter นะครับผม อันดับแรกเลย3ที3ทีไปก่อน3ทีไปก่อนนะฮะ3ทีไปก่อน1ยังไม่เข้าหรอกเชื่อผมโป๊ะโป๊ะบ้าฮะ ความจริงนี่มันต้องเป็น3ทีก่อนแล้วก็5ทีถึงจะเข้าแต่นี่มันแบบว่าดวงมาไงคือดวงมาไง <laughs> คือดวงมาไง มากับดวงไงกรึ๊ดเข้าไป แต่ตามปกติคือต้องกด3ทีก่อนนะแล้วก็ไปกดอีก5ทีนะผม แต่ไม่ค่อยมาเลยวะไม่ค่อยแตกกันหน่อยวะ ได้อยู่ปะ ไม่ค่อยมาว่ะรอบนี้ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยคูณ6ก็ได้ คูณ7แล้วเด้อคูณ7แล้วเด้อ เดี๋ยวผู้หญิงออกอุ้ยนึกว่าจะเต็มกราฟแล้วมาอีกปะสวยงามไหลต่อไป ไม่ไหลวะ ไม่ไหลวะ366แล้วผม ก็ยังไม่มาว่ะเฮ้ย500คุณไป นี่แค่รอบแรกนะ นี่แค่รอบแรกนะไปครับผมเดี๋ยวเราขยับ bet กันดีกว่านะผมเรามาถึงแค่100เดียวเองเราก็ขยับ bet นิดนึง นะครับผม แม่ บอกให้กด3ทีก่อน ไปครับผม แล้วเข้าฟีเจอร์ไว้ด้วย ไหลไปอีก ไหลไปอีกอย่าหยุดแค่นี้อย่าหยุดแค่นี้ลูก โอเคคูณ5แล้ว คูณ6แล้วเฮ้ย โอ้นึกว่าจะได้ผู้ชายอีกผู้ชายมาหน่อยผู้ชายต้องมาแล้วปะเฮ้ยไม่หน่อยดิ เฮ้ย ยังอีกผู้ชายหน่อยเฮ้ย9,000วู้ฮู้ กว่าจะออก กว่าจะออก กว่าจะออกแม่ลุ้นแทบเยี่ยวเหนียว ก็รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ 11,650 นะครับผมขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยครับผมไปครับ ไปครับผมมาแล้วครับผม มาแล้วครับผม เอาดีครับ เอาดีครับ เอาดีครับอุ้ยผู้ชายมาออกปะ ผู้ชายต้องออกแล้วปะเนี่ยมาอีกแล้วปืนออกก่อนเลยแล้วผู้ชายมาผู้ชายต้องมาสวยงามกูเต็มกราฟ เต็มแผง motherfuck แล้วไหลหยุด คูณ12ละ ไหลไม่หยุดดิคนเนี้ยเอาดิ ไหลไม่หยุดอ่ะอุ้ย 4,000 อุ้ยคูณ15แล้วเว้ยแล้วคูณ16แล้วไหลต่อผู้ชายต้องออกอีกรอบไปผู้ชายออกอีกรอบไป ออกอีกรอบไปผู้ชายออกอีกรอบไป ออกอีกรอบไปผู้ชายเฮ้ย ออกเอ้ยผู้ชายดิเฮ้ยต้องมาหน่อยแล้วเปล่าผู้ชายออกไปเฮ้ย เหลือไว้ทำไมผู้ชาย เหลืออีกหน่อยนึงผู้ชายต้องมาแล้วเฮ้ยมาอีกหน่อยโอ้โหไม่ออกว่ะเฮ้ย โอ้โหเอามาเลยว่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม 61,000ไอ้เหี้ยหน้าผู้ชายไม่ออกมึงหยิดเลยวะไว้เจอกันครับผม แต่ก็คุ้มอยู่